สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะรถกระบะสวยๆนะคะ นอกจากสวยแล้วยังสามารถประกอบอาชีพกันได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ รถกระบะตอนเดียวปี 2014 มาพร้อมตู้ทึบเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 VVTi นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ไปสำหรับบรรทุกของวิ่งงานนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ นอกจากทรงสวยพร้อมใช้แล้วนะคะ ยังประหยัดอีกด้วยค่ะทุกท่าน ติดแก๊ส LPG และเบนซินมานะคะ ราคาคันนี้ 165,000 บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีขับขี่สบายเล่มเอกสารมีครบนะคะ ซื้อสดก็ได้หรือต้องการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถโทรมาคุยกันได้เช่นกันนะคะ ซื้อสดสามารถเจรจาต่อรองได้ด้วยค่ะ รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะ หากท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปคุยรายละเอียดโดยตรงกับผู้ขายได้และนัดหมายไปชมตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองได้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ